สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel บอสหนิงส่งออกตลาด อี ยู ค่ะนะคะมื้อนี้บอสหนิงใส่เสื้อนะคะ ที่เป็นเสื้อข้อกระเช้าเนาะนะคะ เป็น เอ่อเคินว่าจังไดล่ะ เป็นเอกลักษณ์ของสาวอีสานนะคะ ทุกคนเอ่อทีมงานของบอสหนิงส่งมาให้นะคะเอ่อ สำหรับเฮ็ดคลิปนั่นแหละนะคะ ช่วงเอ่อช่วงหน้าร้อนนะคะ ทีมงานส่งมาให้แต่ว่าบอสหนิงก็บ่มีเวลาได้ใส่แล้วก็บ่มีเวลาได้แบบ เอ่อไลฟ์สดยาวๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บอสหนิงก็ เดินทางไปโน่นไปนี่หลายเอ่อ ประเทศเนาะนะคะเอ่อ วันศุกร์บอสหนิงก็จะเดินทางอีกแล้วนะคะ ไปเอ่อมาลากานะคะ ไปเมืองคลังอีกแล้วนะคะ ความคืบหน้าของการ renovate คลังนะคะ บอสหนิงก็ต้องลง เอ่อพื้นที่ไปแล้วก็ไปติดตั้งโปรแกรมนะคะ ระบบคลังระบบแฟรนไชส์ให้กับลูกค้านะคะ ก็เลยแบบว่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตใส่เสื้อข้อกระเช้านะคะ โปรโมทด้วยนะคะ อันนี้เป็นการโปรโมทสินค้าไทยเนาะนะคะกะจะมีการเอามาวางขายนะคะ ในแฟรนไชส์ของบอสหนิงเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเอ่อ เวลาเขาจัดนิทรรศการในเรื่องของไทยแฟร์หรือว่าการจัดงานเกี่ยวกับไทยเฒ่านะคะ กะจะได้หาซื้อมาใส่ได้ง่ายๆนะคะเอออันนี้ก็ขอใส่แล้วก็โปรโมทเนาะนะคะ ให้คนไทยในต่างแดนนะคะ หันมาใส่ชุดไทย หันมาใส่ ผ้าไทยนะคะ ในช่วงเทศกาลเวลาเขาจัดงานไทยหรือว่าไทยแฟร์จัด นิทรรศการต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมอุดหนุนนะคะ สินค้าไทยแล้วก็ผ้าไทยนะคะ นี่บอสหนิงจะมาแบ่งปันในเรื่องของการ ประเภทของคนที่สามารถสร้างโอกาสนะคะ แล้วก็สร้างความโชคดีให้กับตัวเองได้ง่ายที่สุดเนี่ยนะคะ ต้องเป็นคนแบบใดนะคะ บอสหนิงอยากมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่ามีหลายคนเลยที่เป็นสาวอีสานคือกัน แล้วก็อยู่ เป็นคนไทยในต่างแดนเนาะนะคะ ที่ ติดตามใน TikTok หรือว่าในเพจนะคะ แล้วก็ใน YouTube เนี่ยนะคะ ก็จะมี ทักทายเข้ามานะคะว่าอุ๊ยอยากจะอยากจะมีธุรกิจแบบบอสหนิงนะคะ อยากจะทำธุรกิจแบบบอสหนิง อยากแบบเอ่อชอบความเป็นไลฟ์สไตล์ในการทำงานนะคะ บอสหนิงก็เลยจะมาเว้าให้ฟังนะคะ ว่าทุกคนสามารถเป็นได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำงานอยู่ที่บ้านได้นะคะ ความโชคดีของบอสหนิงก็คือมีครอบครัวนะคะ ที่สนับสนุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเฮ็ดให้บอสหนิงได้มี มีเวลานะคะได้ทุ่มเทกับในจุดนี้ สามีบอสหนิงก็ทำธุรกิจนำบอสหนิงนะคะก็ทำนำกันนะคะแล้วก็ เอ่อมีสามีเป็นแบ็คนะคะ มันก็เลยง่ายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เอ่อลูกๆของบอสหนิงก็ใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบมีความสะดวกสบายเอื้ออำนวยนะคะเอ่อหลายสิ่งหลายอย่างที่ทุกคนทักเข้ามาถามเอ่อ จังหวะชีวิตมันก็สำคัญนะคะคำว่าจังหวะชีวิตเนี่ย เอ่อพื้นฐานในครอบครัวของแต่ละคนมันก็บ่คือกันนะคะ แต่ อันนั้นมันก็เป็นอุปสรรคนะคะ สิ่งหนึ่งที่เอ่อสามารถที่จะยืนยันแล้วก็พิสูจน์ในตัวของเราได้นะคะว่าเรามีความสามารถมากพอบ่นะคะที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะเราก็ต้องมีหนึ่งแหละนะคะ ความชัดเจนในเป้าหมาย ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มี ไฟนะคะที่พร้อมที่จะแบบก้าวไปข้างหน้าจริงๆน่ะ อ่ามันสามารถที่จะข้ามอุปสรรคได้อยู่แล้วบอสหนิงเข้าใจนะคะคำว่าจังหวะชีวิตแล้วก็พื้นฐานของคนเราไม่เท่ากันบอสหนิงเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าโตบอสหนิงเองก็บ่ได้เกิดมาในแบบ ครอบครัวที่แบบ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะนะคะกับฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างกว่าจะมายืนในจุดนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นบอสหนิงก็จะมาให้คำแนะนำก็แล้วกันว่าการที่เราจะเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างความโชคดีให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาหรือว่าโอกาส ที่แบบที่มันจะเข้ามาหาเราได้หลายๆเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจั่งใดนะสำคัญที่สุดเราจะต้องเริ่มต้นในการ ทำในสิ่งที่เรารัก มีความหมายกับตนเองและผู้อื่น ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมีโอกาสได้คว้านะคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยที่มันสามารถเป็นสิ่งที่เรารักเลี้ยงชีพได้มีความหมายกับตนเองและผู้อื่นเนี่ย ถือว่าคุณน่ะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะเพราะว่าจะมีสักกี่คนที่สามารถได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้เลี้ยงชีพนะคะประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็มีความหมายกับตนเองกับผู้อื่นเนี่ยบ่สามารถที่จะหาได้ง่ายๆนะส่วนมากแล้วเนี่ยเฮามักจะฝืนทนทำนะคะเพื่อใช้เวลาแลกกับเงิน มันอาจจะบ่ได้เป็นสิ่งที่เฮาชอบอาจจะบ่ได้เป็นสิ่งที่เฮารักนะคะแต่ว่าเฮาต้องทำเพื่อการแลกเงินแม่นบ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอสหนิงพยายาม ฟันฝ่าอุปสรรคมาตลอดชีวิตเนี่ยนะคะเพื่อที่บอสหนิงจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเลี้ยงชีพได้มีความหมายกับตนเองและผู้อื่น คำว่ามีความหมายกับตนเองกับผู้อื่นก็คือมีประโยชน์นะคะต่อสังคมและกับกับคนอื่นส่งมอบสิ่งที่มันเป็นคุณค่าดีๆให้กับคนอื่นได้นะคะ อันที่สองก็คือต้องรู้จักพัฒนาตนเองสร้างคุณค่าในตนเองให้เกิดขึ้นให้ได้ ความหมายของบอสหนิงก็คือ จงขยับตัวเองไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา อย่าหยุดนิ่ง อย่าพอใจ และอย่าฝืนทนในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อยากได้ เก็ตบ่คะ หลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจความหมายของคำว่าอดทนน่ะผิดนะคะ ความอดทน ถ้าอดทนในสิ่งที่เราอยากได้ อันนั้นคือใช่ แต่ถ้าอดทนในสิ่งที่เราไม่ได้อยากได้ อันนั้นถือว่าเรานะคะ ผิดล้วนๆ เก็ตบ่คะ เพราะว่าคุณจะบ่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากในจุดนั้นน่ะ จุดที่คุณบ่ได้อยากอยู่ จุดที่คุณมีชีวิตที่ย่ำแย่นะคะ จุดที่คุณแช่แข็งความฝันหรือว่าดับอนาคตของตัวเองน่ะ การที่คุณไปอดทนกับสิ่งนั้นน่ะ ที่บ่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันดีขึ้น แสดงว่าคุณน่ะบ่ได้ใส่ใจในการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมากพอ ประเด็นที่สามที่คนหลายๆคนนะคะ มักจะเว้าถึงกันตลอดเวลา พี่ไม่เก่ง พี่ไม่ พี่ไม่เก่ง พี่ไม่มีความสามารถ พี่เรียนจบมาน้อย เอ่อ เอ่อ งอแง เก็ตบ่คะ คือแบบงอแงกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตตัวเอง ถ้าเกิดว่าเฮาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแรงบันดาลใจมาเป็นเงินสดได้อะ มันจะดีมากๆเลยนะคะ เลิกเป็นนักสะสมนะคะ คำคมและแรงบันดาลใจ เพราะว่า เพราะว่าบอสหนิงรู้สึกว่าคนส่วนมากเนี่ย มักจะแชร์หรือว่าโพสต์นะคะ คำคมหรือว่าคำแรงบันดาลใจทั้งหลายแลเนี่ย ที่ตัวเองบ่สามารถที่จะทำได้เนี่ย เขาเอิ้นว่าสะสมนะคะ แต่บ่ได้ลงมือทำ เปรียบเสมือนคุณมีนะคะ เอ่อ ที่ดิน แล้วคุณก็ยืนบ่นนะ ว่าบ่มี อ่า บักฮุ่งกิน บ่มีผักกินนะคะ ไม่มีทุเรียนกิน อ่า บ่นแต่ไม่ปลูก แม่นบ่คะ เออ แทนที่เราจะมานั่งบ่นนะคะ เราก็ลงมือ เอ่อ ในการปลูก ปลูกผัก ปลูกบักฮุ่งนะคะ ปลูกทุเรียน เราอยากกินหยังเราก็ปลูก ลงมือทำค่ะ ชีวิตของคนที่จะมีโอกาส แล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คือคนที่จะต้องลงมือทำค่ะทุกคน ลงมือทำแล้วยังไงต่อ แก้ไข เพราะการลงมือทำมันจะเฮ็ดให้เราเจอปัญหา พอเราเจอปัญหาเราก็ต้องแก้ไข ออกจากปัญหาแล้วก็ลงมือทำใหม่ ปรับปรุง อ่ะ ลงมือทำใหม่ อยู่จั่งซั้นนะคะ เราจะต้องรู้จักวิธีการเรียนรู้แล้วก็แก้ไขปัญหา เพราะการลงมือทำของเรามันจะเฮ็ดให้เราอะสามารถเกิดปรัชญาในชีวิต แล้วมันจะเฮ็ดให้เราเกิดปัญญานะคะ จากการลงมือทำ แล้วก็จากการแก้ปัญหาหลายๆ หลายๆครั้งนะคะ ทุกคน ฟังแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนคำคมเหล่านั้นน่ะ ให้มันเป็นพลังนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนพลังงานที่เรามี ในการอยากลงมือทำเนี่ยเฮ็ดให้มันเป็นเงินสดให้ได้ นี่คือคนที่จะสามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้โลกใบเนี้ยเขาเลิกให้ความสำคัญนะคะ กับใบปริญญามาโดนแล้วนะคะเฮาต้องเฮาต้องเดินตามโลกให้มันทันเฮาต้องตื่นนะคะ ทักษะหลากหลายในการพัฒนา skill มีเยอะแยะมากมายสำคัญที่สุดนะคะ ทุกคนสำคัญที่สุดเลย คุณต้องเก่งในสิ่งที่คุณอยากจะทำสำคัญที่สุดเฮามีความสามารถบ่นะคะ ในสิ่งที่เฮาจะเฮ็ดน่ะบ่ได้เกี่ยวกับเกียรตินิยมบ่ได้เกี่ยวกับใบปริญญาบ่ได้เกี่ยวกับการจบนอกหรือว่าจบไทย get บ่คะคนที่จะมาทำงานกับบอสหนิงได้ไม่สำคัญที่อายุ แล้วก็บ่ได้เกี่ยวว่าคุณจะจบหยังมาบอสหนิงรับทุกคนนะคะ แม้แต่จะจบม หก บอสหนิงก็รับสำคัญที่สุดคุณมีความสามารถในสิ่งที่บอสหนิงน่ะให้คุณเฮ็ดหรือเปล่า เออคุณมีความกระตือรือร้นในการอยากจะทำงานหรือเปล่า คุณมีความกระตือรือร้นในการที่อยากจะรับโอกาสที่บอสหนิงจะให้หรือเปล่าสำคัญตรงนี้นะคะ ไม่เป็นก็เรียนรู้ ไม่เป็นก็ขอโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ get บ่คะนี่คือคนที่จะมีความโชคดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้มาตลอดเวลา คนที่ได้แต่นั่งบ่น คนที่ได้แต่นั่งท้อ คนที่มีแต่ข้ออ้างนะคะ ปัจจัยหลากหลายในการที่จะเติบโต คุณบ่สามารถที่จะเป็นนายตัวเองได้ค่ะ แล้วก็คุณก็บ่สามารถที่จะมีอิทธิพลนะคะต่อคนรอบข้างได้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อคนรอบข้าง คุณจะต้องเก่งนะคะ คุณต้องมีความสามารถ คุณต้องเป็นคนที่คิดใหญ่ คิดการใหญ่ไปเลยบ่ต้องมานั่งคิดเล็กคิดน้อยนะคะ คนที่คิดเล็กคิดน้อยน่ะบ่สามารถรวยได้นะคะ คนที่คิดใหญ่แล้วก็คิดในรูปแบบของการเติบโตนะคะ คิดเกินจริงนะคะ ต้องต้องใส่คำว่าคิดเกินจริงนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของบอสหนิงล้วนแล้วเกิดจากการที่เราคิดเกินจริงนะคะคำว่าคิดเกินจริงก็คือ ต้องลงมือทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่จริงๆ ถึงมันจะยากเราก็ต้องพยายามแล้วเราก็ต้องพัฒนาตนเอง ถึงเราจะบ่เก่งในจุดนั้นเราก็ต้องหาคนที่เก่งเข้ามาร่วมมือนะคะเราบ่สามารถเป็นได้ร้อยอย่าง เก่งได้ร้อยอย่างเราต้องหาคนเก่งๆเข้ามาร่วมมือ แต่เราก็ต้องเป็นคนที่มีความสามารถเช่นเดียวกัน ที่จะจอยนะคะกับคนอื่นได้ บอสหนิงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวไทยในต่างแดนนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะคะ รุ่นใหม่ที่อยากจะแบบเอ่อเรียนจบอยู่เมืองไทยแล้วหนูอยากไปเรียนต่างประเทศอ่ะเราก็ต้องพยายามนะคะ โอกาสมันมีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยนะคะเพิ่งมาเริ่มต้นใหม่ภาษาก็ยังบ่ทันได้ได้บ่ทันได้เก่งนะคะ แต่เราก็อยากเอ่อเคิ้นว่าจั่งใดล่ะเราก็อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทุกคนน่ะสามารถ ทำได้หมดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถทำได้ณบัดนาวณเดี๋ยวนี้นะคะ คุณก็ต้องเข้าใจคำว่าจังหวะชีวิต แต่ในขณะที่คุณรอจังหวะชีวิต คุณก็ต้องก้าวไปข้างหน้าทุกวันเสมอ นั่นก็คือการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาแล้วก็มองหาโอกาสนะคะ เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มันเป็นสังคมที่ดีกว่าเดิมนะคะ เอาตัวเองไปอยู่กับคนที่เก่งกว่าเรา เฮาเฮาถึงจะได้สิ่งใหม่ๆ แล้วเฮาถึงจะได้สิ่งที่มันดีกว่าไงบ่แม่นว่าเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่อยู่ในสังคมสภาพเดียวกันกับตัวเองหรือว่าแย่กว่า สอง ปรึกษาหยังก็บ่ได้ ดีบ่ดีเขาบ่ได้มีความสามารถแล้วก็ความรู้ส่ำตัวเองนะคะ การที่ปรึกษาคนที่บ่ค่อยมีความรู้หรือว่าอ่าบ่ได้ให้คำปรึกษาเราได้ มันก็อยู่หม้องเก่านะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะเติบโตเราก็ต้องหาคนที่เขาเก่ง คนที่มีความสามารถ คนที่จะนำพา เก็ตบ่คะ โอกาสคือการนำพานะคะ ถ้าเราไปเจอคนที่เขามีโอกาส มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีโอกาสดีๆให้เรา การที่เราได้เข้าไปอยู่ในวงจรชีวิตของคนกลุ่มนั้นน่ะ แล้วเราบวกกับเราเป็นคนที่แบบขยัน อดทน ความภาคเพียรนะคะ สนใจ กระตือรือร้น เอาใจใส่ เราก็สามารถที่จะได้โอกาสเล็กๆน้อยๆค่อยๆไต่เต้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นบอสหนิงบ่ได้หมายความว่าอุ๊ยอย่าไปคบคนที่แบบด้อยกว่าตัวเองบ่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะคะ คนที่เขาด้อยกว่าเราหรือว่าคนที่เขาไม่ได้มีความสามารถเท่าเราเนี่ยเฮาคบได้นะคะเขาอาจจะได้เขาอาจจะให้ประโยชน์ของเฮาในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แต่บอสหนิงกำลังพูดถึงในเรื่องของการสร้างโอกาสในการเติบโตให้กับชีวิตนะคะสำหรับคนที่ทักเข้ามาในปรึกษาของบอสหนิงนะคะ อย่าลืมนะคะ จงพยายามที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง นอกจากเฮาเนี่ยนะคะจะรู้ตัวเองแล้วว่าเฮาเนี่ยมีคุณค่าอ่ะแต่เฮาก็ต้องนะคะเอ่อเคินว่าจั่งใดล่ะฉายแสงนะคะเออเฮาต้องรู้จักฉายแสงตัวเองออกมา นั่นก็คือการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นเขาได้เห็นความสามารถของตัวเองนะคะ เพราะว่าเฮามีเฮามีคุณค่าแต่เฮาเก็บไว้ แล้วเฮาก็บ่ได้บอกไผแล้วเฮาก็บ่ได้แสดงให้คนอื่นเขาเห็นนะคะบ่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในอ่าเคินว่าพื้นที่ที่มันมีโอกาสเนาะต่อให้เฮามีความสามารถหรือว่าต่อให้เฮาเอ่อมีคุณค่าเฮาบ่ได้แสดงมันออกมาให้คนเห็น โอกาสต่างๆที่มันจะเข้ามาหาเฮามันก็น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนอกจากเฮาจะมีความสามารถในการพัฒนาตนเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วเนี่ยเฮาต้องมีความสามารถนะคะในการที่จะ present เออคุณค่าในตัวเองให้โลกได้เห็นนะคะเฮาต้องมีความสามารถในจุดนี้ จั่งที่บอสหนิงพยายามที่จะให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆกับทุกคนอยู่ตอนนี้ก็คือการส่งต่อนะคะบอสหนิงอาจจะบ่ได้เก่งบอสหนิงอาจจะบ่ได้ประสบความสำเร็จนะคะทุกด้านแต่บอสหนิงก็ สามารถให้คำแนะนำในสิ่งที่บอสหนิงเคยมีประสบการณ์มาแล้วก็เคยเฮ็ดมานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านที่บอสหนิงอยากเป็นนะคะบอสหนิงก็เลยมาแบ่งปันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น สิ่งที่บอสหนิงจะให้ได้กับทุกๆคนนะคะที่มาติดตามช่องของบอสหนิงแล้วก็รุ่นน้องนะคะที่ทักเข้ามาเพราะว่าบอสหนิงก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้มีเวลาหลายนะคะในการลงคลิปแล้วก็ช่วงนี้จะยุ่งๆอยู่กับงาน ในบริษัทนะคะเป็นสิ่งที่บอสหนิงจะมาแบ่งปันได้ที่บอสหนิงจะฝากไว้ก็คือทำในสิ่งที่รัก เลี้ยงชีพได้มีความหมายต่อตนเองและผู้อื่นถ้าเราสามารถทำในสิ่งนี้ได้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ